สวัสดีค่ะ พี่แดงนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โครงการ K Grand Ville โครงการ 2 เดี๋ยววันนี้จะพามาพบกับเจ้าของบ้านตัวจริง แปลงเลขที่ 99/56 วันนี้โอนบ้านกันสดๆร้อนๆเลยค่ะ มากันค่ะมาพบกับเจ้าของบ้านตัวจริงกันเลยนะคะ น้องฝันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แดงนะคะค่ะ อันนี้เลยค่ะ น้องฝันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นเจ้าของบ้านตัวจริงของบ้านหลังนี้เลยค่ะ 99/56 นะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวแล้วก็เป็นแบบพิเศษซึ่งมีอยู่เพียงแค่ 3 หลังเท่านั้นในโครงการ หลังจากวันนี้ไปโอนบ้านที่กรมที่ดินมาใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ ก็ราบรื่นดีค่ะ
ราบรื่นดีเจ้าหน้าที่ของเราดูแลอย่างดีไหม
ค่ะ ดูแลดีค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นบ้านหลังแรกหรือเปล่าคะ
ค่ะ หลังแรกค่ะ
เป็นบ้านหลังแรกเลย ช่วยบอกเล่าหน่อยว่ากว่าจะมาพบบ้านหลังแรกเนี่ย ดูมายังไงบ้างกว่าจะมาตัดสินใจตรงนี้
ตอนแรกก็ดูหลายๆโครงการนะคะก็สนใจเป็นบ้านเดี่ยวได้ราคาที่ถูกใจแล้วก็ทำเลที่เหมาะสมค่ะก็เลยเลือกที่นี่เลยค่ะ
ว้าว เพราะฉะนั้นราคาถูกใจทำเลโดนๆใช่ไหมคะสองเหตุผลหลักเลย
ค่ะ
ที่ทำให้ตัดสินใจซื้อบ้านที่นี่เลย
เลือก ค่ะ
ช่วยบอกเล่าหน่อยว่าประทับใจอะไรในตัวบ้านชอบอะไรหรือแบบมีอะไรอยากแนะนำคนที่เขา
ในตัวบ้านนะคะก็
ชมอยู่
ศึกษามาตั้งแต่ว่าแกนหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็มาแกนสองแล้วก็เข้ามาดูในตัวบ้านนะคะก็บ้านลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะแล้วก็ทำเลเนี่ยก็ติดธรรมชาติค่ะแล้วก็พอเข้าไปดูในตัวบ้านเนี่ยตรวจสอบบ้านเบื้องต้นแล้วเนี่ยพร้อมอยู่ได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืมอืม
ก็ชอบโครงการที่อย่างนี้ด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะจะขอมอบเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับบ้านนะคะแล้วก็กุญแจบ้านทั้งหมดนะคะเวลาที่ลูกค้าโอนบ้านแล้วนะคะจริงๆเนี่ยเรามีแฟ้มให้อยู่นะแต่ว่าวันนี้อยากจะโชว์ให้กับทุกท่านได้เห็นขอมอบไปให้เลยนะคะสุดท้ายนี้อยากขอน้องฝันช่วยแนะนำคนที่ชมอยู่นิดหนึ่งมีวิธีการในการที่จะเลือกหาบ้านยังไงทำยังไงเพื่อให้ได้บ้านโดนใจถูกใจ
ค่ะ ค่ะ แรกนะคะเวลาหาบ้านเนี่ยค่ะเราก็ต้องดูทำเลที่เราชอบนะคะแล้วก็ ถ้าใจเราชอบบ้านยังไงเพราะบ้านเนี่ยมันไม่ได้ซื้อได้บ่อยๆนะคะทั้งชีวิตหนึ่งจะซื้อหลังเดียวก็จะเป็นไปได้นะคะดังนั้นเราต้องเลือกบ้านที่ถูกกับเราแล้วก็ธรรมชาติที่เราต้องการค่ะ
โอเคนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องฝันมากๆแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของ
ค่ะ
K Grand Ville ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ